ตัวนี้เป็นอบไก่เลยพี่น้องอบปีบอบไก่มันสิเป็นเป็นจังหนึ่งเลย
อันนี้ใส่เฟืองรอบสองนะครับเนาะ
ครับผม
เขาเชื่อเขาเชื่อเขาจะไปแล้วครับเนี่ยเขาเชื่อ
ครับผม วันนี้เรามาอบไก่เนาะ ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเขามาเถียงยังบ่กันเสียงดังโอ้ปวดหัวตอน ผู้เฒ่ามาเถียงยังบ่กันมึงเนี่ย โอ้เขาจะมาเถียงยังบ่กันเฒ่าปะยังเถียงกันอยู่ยังพี่น้อง ไปเบิ่งเขาได้ ไปเบิ่งพูนพูดใกล้พูดติ เอ้ยมา นี่ครับเถีย ขาตัวแรกนี่ไหมนะ ผมบ่คิดสภาพเลยขึ้นมื้อนั้น มื้อนั้น มื้อนั้นไม่คักขนาด อันนั้นถือกันนั้นอันนั้นสีเขือบปีบอีกโอ้ยกินเขากัน บุดปันทำเลย อีมากี่กอง มาให้นอนกองเนาะ โอ้ สุดยอดเนาะ โอ้ เออเอาเข้าไปเอาเข้าไปกินเข้าไปนี่คุกตาพี่กินไปสองคุกตาไป ยังไง อัน เพิ่นก็ว่าเพิ่นเอาไปสิไปอันนั้นกินอยู่อันนั้น กินอยู่พุ่นน่ะอันนั้นน้ำแกง กินอยู่กันมาได้น้ำแกงถ่วมเที่ยงมันไม่ได้อยู่ลอยคอกินมา ว่าไปสิไปลอยคอกินอยู่น้ำแกงมันนะ จริงยัง ไปถือผู้เดียว เขาเอา ขาดทีมงานขาดเพิ่นเนาะขาดอันนั้นเอาไงเอาไงเพิ่นเดี๋ยวเอิ้นเอิ้นเพิ่นก่อนจักเทื่อ เอาไง
เอายังอยู่พี่บ่อยู่นี่
เอาไง ตายข้าเขาแล้วบ่คือมันจะไร มามากินขี้โอ้แม่ไก่โอ้เปียบ
นี่ บอน ไฟไฟที่สามครับพี่ไฟที่สาม ไฟที่สามกำลังอันนั้น กำลังดับอยู่ครับ ตอนนี้ครับให้มันหุมครับ
มาเบิ่งวิธีการ อันนี้ตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิอันนี้
ย่าง
ตัวนี้เพิ่นสิย่างครับเพิ่นแพย่างเนาะ เพราะมันมีสามตัวนะครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้อันนี้กำลังสิแพย่างมันมีสามตัวครับพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง เอาครับ มาย่างไก่ครับพี่น้อง นี่อะไรนี่ สวยหรูหรูประทัด
มันนี่เบิ่งเพื่อเด้กูว่าเอามา
ไม่คือเขา
โอ้ยไม่มันก็ไปทานดอกไม้ดิบๆนั่นมันเป็นเผาทานนี่
เอาใหม่ที่มามาเผาทานละปะนี่
โอ้ครับมาเบิ่งเส้นหลวงเฮ็ดครับ โอ้เพิ่นเอาน้ำในนี้นะครับเด้อ
นำมักไก่เนาะครับเนาะ
น้ำมักไก่
เอานำมักไก่ลูบครับ แต่เข็มกดเอาจะไหลดิ
โอ้
ไก่มาใต้ไก่มาใต้ โอ้ไก่มาใต้พี่น้อง โอ้ไก่ไหล
เพราะว่าเขาว่าใหม่ได้แต่ว่าทั้งไงซุปบ่ซุปบ่
เออไม่
สองสองอันพอดี สองอันพอดี
แต่ว่าน้ำทั้งไงกินเลยเว้ย
ตีนตีนสูง
ทางไหนบ่สุก ไม่ก็สุกเออ
โอ้เหลืองแห้งท่านี่เหลืองงามแห้งพี่น้องโอ้
สู้อยู่สู้อยู่
แต่ว่าอย่าไปเบิ่งทาง สู้แต่หมด
หนังหนังนี่กินไปได้เลย
เป็นยัง
ใบ
เอ้ยเสียเว้ยนั่งใหม่ก็ได้
สุกซ้ำบ่ครับ
อย่าไปโยนทิ้งเสียดายของ
มันไหม
ไม่
ยิบยังเตะหันมันไงเขาไปจิ้ม
เอาขึ้นมา แล้วตัวใหม่
เออพี่น้อง
เบิ่งทางผีครับ
ถือขึ้นมาไม่ใช่ผม ไอ้หนังทั้งไงมันกินได้ไหน มันได้กินน้ำมันทุกวันมันใกล้
ลบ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 
เดี๋ยวคนแห้งมาสู้
เด้อ อย่าถองกระทะ
ไก่มาใส่
ปวดสีล้ม
เนี่ยผมจับคนยัง จับคนอะไรยัง
หอน ว่าจะบ่ได้ดงหอน
โอ้ เดี๋ยวสอย
ดึงไว้
นั่นแต่ก่อนมีวีซ่านั่น
อืมก่อนมีวีซ่า
โอ้ผมมีวีซ่าผมไม่
จับขวดไปขอที่ดึงให้
ฮะมึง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 
เปิดพอเลยพอเลยกูก็มีวีซ่า
โอ้ยเอาออกมาไว้นี่ก่อนมันก็เร็ว มันจังสิบ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังแบบ อันนั้น ยังยากนะ เฮ็ดก็เฮ็ดแบบมันต้องเฮ็ดให้มันระวัง
เนี่ยมันจะพากันจับขวดไปขอที่ดึงให้ เอาขอจับขวดให้ก็ได้นั่น
แตก
แตกสับจับ
แตกจ้าหรอแล้วจะปลุกเลย
นี่
โทษกูบ่ได้คือกูจับไก่
ดึงควรที่ว่าทางไงชุบ เนี่ยพานอยู่ว่ะเนี่ยพานเลย
เดี๋ยวออกเบิ่งครับ
หอนมือไป
กรอบนอกนุ่มในบ่
นั่งว่าเอ้า
ชุบบอก
ซุก
นี่มามาหันสิเคียงอยู่ในสิบ่แตกครับ
แม่นอยู่ หลวงบงเรื่องเลย
อืมท่านไหนจะมี
บ่ดูนี่
เอาสองมาส่วนหนังเนี่ยแท้แต่มันเสียบ่หนังเนี่ย
ให้บ่อยากได้กูอยากได้กับตัวนี้ มันเป็นของง่ายง่ายเลย
ชั่วโมง
เอาละครับเสียงรวงครับเสียงรวงผาเอิกแล้วครับ
แดงจึง
แดงจึงครึ่งครับพี่น้องสุกเข้าไปสุกแบบแล้วก็แดงจึงครึ่งแบบนี้
แต่ว่าเหนียวมันสุกเลย
บ่บ่แต่อันนี้ยังสีชมพูอยู่นี่
นี่ละอมชมพูครับ
โอ้
มีเหนียมเลี่ย
เฮ็ดให้มันก็คือ
เอ้ยครับ โอ้โหจะทับแล้วบอกจะทับบอกที่ใส่ไหมใส่ไหมไหม
บ่ได้ซับเวลาซับบอกผู้หญิง
สู้แล้ว
ซับบอกเจ้าสิเมื่อผู้หญิงว่าจะซับ
สู้เดือนนี้มัน
นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หมูนี้หมูนี้ก็จะซุก
พอกันพอกัน
นี่มาครับโอเค
จะบอกให้แต่สร้างตัวได้ในมูล
บอกให้แต่สั่งมาได้สิมี
จะมีลูกอยู่บ่ไหน
ไม่ไม่ครับปีใหม่ปีใหม่ บริกินปีบ่นี่
มันอยู่นี่บอกให้แต่สั่งอะไรห้อยมุก
กินอะไรสิบิน
ไข่มุกขึ้นมาขึ้นมาสู้หรอ
เอาสิลองเอา
เล่นแบบอยู่บ้านหนึ่ง
เอาสิลองลวกลวกลวก
ฮะ
เอาสิลอง
เอาขึ้นไปใส่ ไม่ได้สูง โอ้งามไปข้างล่างเลย
นั่นน่ะอันนี้ส่งใส่ไว้ให้ตัวนั้นพวกเขากินด้วยเชื่อกัน
เครื่องหนังมันจะไหม ไม่แบบว่าไม่ก็ถูก
มีเนียมแรกครับ
เห็นเห็นมาตามมันงานนี่
มีเดียมเลยแมงวันตอม
ผมมีตำกับผมมีตำ
มาครับพี่น้องกินย่างไก่กินอบไก่น้ำกันครับพี่น้อง ครับเดี๋ยว
เบิ่งเบิ่งกูเทให้เบิ่ง
หมอหมอหมอก็บอกก็บอก
มันสุดยอด
เออมันได้ตัวสว่าเขาเฮ็ดนี่สิแม่
เสร็จตัวสวับตัวสวับ
ตัวสว่าก็ทั้งนั้น
เข้ามาไงเข้ามาไงโอ้
มามันต้องคันว่ามันสุดยอดมันต้องจังสี่ครับ
เขาเบิ่งเขาบอกเขา
ผมว่าได้มันนะแก แล้วกูไม่ใช่กู
มัน ยอด
ผมเจอตัวสว่าเขาเนี่ย
ใบอ่อนไหมครับคุณผู้ชม
สลัด เขาบอกใส่ภาษาก็ต้องเอาได้ ภาษาภาษาสลัดเลย
ยังภาษาสลัด
เดี๋ยวตัวผมเอง
บ้าภาษา อะไร
งามดีแท้แต่อย่างนั้น
เขาเฮ็ดดีของเขาดิ
ไปอยู่ข้าวบ่ครับ
อันนั้นคาครับคา
บ่จะไปอยู่ข้า
ปลากับหัวไข่
อืม มันสุดยอด
เออ
ใช่ครับ
สองครับ ให้มันได้แบบ พอดีพอดีเลยนะครับอย่าใส่หลายอย่าใส่หน่อยเฟื่องใส่พอดีนะครับ แล้วเฮาเฮาก็เกลียลงมาอย่าให้มันใหม่ทั้งครึ่งนะครับ เดี๋ยวมันสีใหม่ก้อนสุกครับ
ยายมันยังบ่ครับ
มันสีใหม่ก้อนสุก ครับผม
มันสุกก่อนใหม่เด้
อ่าถ้ามันสุกก่อน
ครับผมยัง
ฮะ ไอ้อบปีบไก่ทั้งในครับ
โอ้ครับ
ครับ ครับผม อบอบอบปีบอบปีบไก่ทั้งในครับ
ครับผมผมจะเสียวจังหน่อยเนี่ยกับอะไรเนาะครับ
จูดเฟื่องครับจูดเฟื่อง
ท่าน
ครับ ลักษณะของมันสิเป็นอย่างสี่เลยครับนี่ครับ
ครับผมครับผม
ครับ แล้วรอพอได้อบแล้วนี่มันสิเสียบบ่เสียบว่าไปอีกอย่างหนึ่งเลยครับ
ผมมาจะอบไก่หน้าที่เนี่ยครับถ้าว่าอบไก่เนี่ยผมสิเบียดเอา
อ๋อ อบปีบครับอบปีบ พี่น้องรอส้มเด้อนี่
เผาปีบ
โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง อยู่ เถียงเถียงตาลองโฮมสเตย์ครับ วันนี้
อีกแล้วครับ
ไปตัง
ที่ที่เดิมที่เดิม ชื่อชื่อนี้ได้แต่ใดมาครับ ถามต้องถามเซียนหลวง
ได้แต่ไปทริปนครพนมมาครับ ไปนครพนมคิดฮอดแต่เถียงตาลองโฮมสเตย์ก็เลยตังมาจากคุณเลยครับ เราแต่ซื้อนี่มาแต่ใกล้เลยมาแต่นครพนม
นิ่ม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 
พี่น้องสีสัน
สีสันบันทึก
สีสันบันเทิง
ต่อไปไปขาวนอกลูก
เออพี่น้องสุดยอด อย่างพี่น้องได้กินแห้งเลยครับมันลอยเขาวันนี้ในโทรศัพท์
พี่น้องเบิ่งก่อน
ครับมันลอยเขาในโทรศัพท์ได้อย่างพี่น้องได้กินแห้งโอ้มันหอม
อ้าวเฮ้ย
ก็ดูกันย้ำมึงแกพี่น้อง
มันสุดยอด ของดีตัวนี้
ดีป่ะครับ
รถบุรีที่บ้าน
ขอนแก่นขอนแก่นแล้ว
เอาบ่ได้บ่ได้ไปทุนมุตโตบ่ได้ไปทุนบุรี
มันสุดยอด
โอ้ยพี่น้องแซ่บแห้ง
มันต้องสอบบอกหลวง
แซ่บแซ่บแซ่บอู้ยแซ่บแม่ครับ
ไปไปนะ ไปไป
บ่เคยกินเอียงแซ่บขนาดนี้
กินแล้วมันจะได้ก่อนเสียบ่ ทำให้คนโมโหดิ
มันสุดยอด
น้ำจิ้มเพิ่นสุดยอดอยู่ครับ
แม่มันเอาใส่กับพุงแก้มไปอย่างใหญ่
เจ้าครับเขามันใหญ่อยู่
รู้บ่เห็นมันทำยังไง
ๆอันตัวอันอันตัวนั้นปิ้งแล้วแล้วถ่ายรูปก่อนเด้อ
กินหนึ่งสีข้าวหมูย่างว่ะ
มึงยังครับ
น้ำจิ้ม
หมูหยองนั่นแล้วเดี๋ยวมันไม่อยากเลยมา
ครับเดี๋ยวครับ
มันจะไกลท้อง
เอาไปทางมาวิ
อันนั้นใส่ว่าพ่อขึ้นเทิงมาเลย
บอกมั้งสุดยอด
ไม่ได้ก็ทางมาวะ ซื้อตัวทำไมพวก
จะฟังเที่ยวบอกกัน
มันสุดยอด
มันสุดยอดก็ใบอ่อนมันบ่ครับ
ครับตอนนี้อยู่ได้บทเดียวเถอะ
ไอ้ผมอยากบอกไงครับ
จิกกินมัน
กินเขากินมันคือแบบเนี้ย
กินเสร็จแล้วมันหิวของ
มาครับพี่น้องแซ่บๆน้องกันครับ ย่างไก่อบไก่
มีสูตรยางกับสูตรโอ๊คครับนี่
ตัวนี้กำลังผ่านไปตัวหนึงนะครับเหลืออีกสองตัวครับ
สูตรได้ชิโน่กันครับ
บรรยากาศ ลมอันนี้หนาวมาเยือนเนาะครับเนาะ ลมพัดเย็นๆครับอยู่ฝั่งข้อนี่ครับโอ้ทุ่งนาเขาครับลาบไปเพื่อแล้วครับให้กบปูสาด บึงมะลำ ตั้งรถตั้งผลประกันมาเกี่ยวเขากันแล้วครับเกี่ยวเขานี่น้ำครับน้ำแกงมา ฤดูน้ำหลาครับพี่น้อง ไปครับ